สายตานะครับถือเป็นอวัยวะที่มีความสําคัญเป็นอันดับต้นๆนะครับในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าเราใช้สายตากันค่อนข้างเยอะมากและวันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าอะไรนะครับที่เป็นสาเหตุที่ทําให้เกิดอาการตาบอดนะครับและเราสามารถที่จะแก้ไขนะครับปัญหาตรงนั้นได้ยังไงบ้างนะครับรวมถึงสารอาหารนะครับที่สามารถช่วยในเรื่องของการชะลอความเสื่อมและลดอาการจอประสาทตาเสื่อมและโอกาสที่จะทําให้เกิดตาบอดได้นะครับ ซึ่งสาเหตุของอาการตาบอดนะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด5สาเหตุด้วยกันนะครับหนึ่งนะครับก็คือวุ้นในตาเสื่อมวุ้นในตาเสื่อมนะครับมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับส่วนใหญ่กับคนที่มีอาการสายตาสั้นนะครับซึ่งลักษณะของอาการเนี่ยเราเวลาเรามองไปที่แสงนะครับแสงจ้าจะรู้สึกเหมือนมีคล้ายๆเป็นอยากใยนะครับเกิดขึ้นซึ่งนะครับไออยากใยตรงนี้นะครับก็คือวุ้นในตาที่มันจะสามารถเกี่ยวจอประสาทตานะครับทำให้เรารู้สึกมีอาการเป็นแสงแวบๆเกิดขึ้นได้นะครับสาเหตุที่สองเนี่ยคือต ลักษณะของต้อลมนะครับก็คือจะเกิดเป็นผังผื่นนะครับจากบริเวณท้ายตาไปหัวตาหรือว่าจากหัวตาไปท้ายตานะครับซึ่งเจ้าผังผื่นตัวนี้ถ้าเกิดบริเวณตาขาวเนี่ยจะเรียกว่าต้อลมแต่ถ้าผังผื่นตัวนี้ลามไปจนถึงบริเวณตาดำเนี่ยเขาจะเรียกว่า ต้อเนื้อน,นะครับ 3. นะครับก็คือต้อกระจกนะครับลักษณะของต้อกระจกเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนเลยนะครับพออายุมากขึ้นเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเป็นต้อกระจกได้ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้นะครับโดยการไปลอกออกนะครับแต่ก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเป็นหลักหมื่นบาทนะครับ4นะครับก็คือต้อหิน ต้อหินเนี่ยคือเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งของอาการตาบอดนะครับซึ่งเกิดจากความดันในลูกตานะครับซึ่งบางทีเราก็อาจจะรู้สึกถึงการปวดหัวหรือปวดบริเวณกระบอกตานะครับซึ่งจะทิ้งไปน,นานๆเนี่ยก็จะทําให้เกิดอาการต้อหินได้นะครับหนะครับจอประสาทต,ตาเสื่อมสาเหตุนี้จริงๆในอดีตเนี่ยต้องอายุเยอะนะครับในระดับหนึ่งถึงจะเกิดสาเหตุนี้ได้แต่ในปัจจุบันนี้นะครับเนื่องจากว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนในปัจจุบันเนี่ยนะครับชอบเล่นมือถือจอคอมเจอแสงสีฟ้าตลอดเว ลาทําให้จอประสาทต,ตาเนี่ยมีโอกาสที่จะเสื่อมได้เยอะมากๆนะครับถึงแม้ว่าจะมีอายุน้อยก็ตามซึ่งเราสามารถแก้ไขได้โดยการบริหารนะครับลูกตานะครับโดยการ กอกไปซ้ายไปขวาหรือขึ้นลงนะครับหรือจริงๆแล้วในปัจจุบันนี้นะครับเราสามารถที่จระรับประทานอาหารหรือสารเสริมอาหารหรือว่ากลุ่มของอาหารเสริมที่สามารถลดความเสี่ยงนะครับของการมีปัญหาสายตาได้นะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทําความรู้จักกับสารสก,กัดนะครับที่สามารถช่วยในเรื่องของปัญหาสายตาได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวแรกเลยนะครับก็คือสารสก,กัดจากดอกดาวเรืองซึ่งในดอกดาวเรืองหรือว่ามาริโกเนี่ยมีสารสําคัญอยู่สอตัวนะครับก็คือลูทีนและก็ซีเซนทีนนะครับซึ่งเป็น สารที่อยู่ในจอประสาทตาจสารสองตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติคือสามารถที่จะป้องกันแสงสีฟ้าได้และนอกจากนี้เนี่ยก็สามารถที่จะลดความเสี่ยงของการเกิดต้อได้นะครับสนะครับคือบิวอรี่นะครับบิวอเนียนะครับก็คือมีสารสําคัญคือกลุ่มของแอนโทไซยานินนะครับมีคุณสมบัติคือเพิ่มการไหลเวียนเลือดได้ดีนะครับบริเวณสายตานอกจากนี้ก็ลดอาการตาแห้งนะครับทำให้ตามีความชุ่มชื้นแล้วก็ทําให้เราเนี่ย สามารถที่จะเห็นภาพชัดในเวลากลางคืนได้ด้วยตัวต่อไปนะครับก็กลุ่มของเบอร์รี่ไม่ว่าจะเป็นแคนเบอร์รี่มาคิเบอร์รี่โกจิเบอร์รี่นะครับพวกนี้นะครับเป็นสารแอนตี้ออกซิแดนต์นะครับสามารถที่จะยับยั้งความเสื่อมของจอประสาทตาได้นะครับตัวต่อไปนะครับก็คือเบต้าแคโรทีนนะครับเบต้าแคโรทีนเนี่ยสามารถชะลอความเสื่อมของจอประสาทตาได้แล้วก็ยังช่วยเรื่องของการป้องกันแสง UV จากแสงแดดที่เข้ามาสู่สายตาได้อีกด้วยนะครับตัวต่อไปก็คืออาร์เซโรราเชอร์รี่นะครับตัวนี้มีสารสําคัญนั่น ก็คือตัววิตามิน C ช่วยในเรื่องของการชะลอการตายของเซลล์ประสาทตาได้สุดท้ายนะครับง่ายๆที่เรารู้จักกันมาแล้วก็ท่องกันมาตั้งแต่เด็กนี่ก็คือวิตามิน A นะครับวิตามินเยนะเป็นวิตามินพื้นฐานเลยนะครับที่สามารถที่จะป้องกันสายตาเสื่อมได้นะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นสารสกัดน,นะครับที่มีคุณสมบัติในเรื่องของการป้องกันความเสื่อมของจอประสาทตาและก็ลดความเสี่ยงนะครับที่จะทําให้เราตาบอดในอนา,นาคตได้ซึ่งจะต้องผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานในระดับสากลนะครับไม่ว่าจะเป็น GMP GHP HACCP ารานะครับลงถึงพื้นฐานนั้นก็คืออยอนะครับเราถึงจะเลือกมารับประทานได้อย่างมั่นใจนั่นเองครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นสาเหตุที่เป็นความเสี่ยงที่ทําให้เราตาบอดนะครับแล้วก็วิธีการในการแก้ไขโดยการเลือกสารสกัดหรือว่าสารอาหารมาบำรุงนั่นเองครับ